ไร้เทียมทานแล้วไร้เทียมทานแล้ว วันนี้ช่องว่างสัตว์เลี้ยงของฉันเพิ่มสมาชิกใหม่เข้ามาอีกตัว แถมยังเป็นบอสระดับโลกด้วย เมื่อกี้เอง บอสตัวนี้ยังถูกล้อมโจมตีโดยสมาชิกนับพันของสมาคมมังกรบิน และเมื่อประธานของพวกเขาคือเมวันฟงลงมือ พลังโจมตีของสมาคมมังกรบินก็เพิ่มขึ้นอีกขั้นทันที พลังชีวิตของเย็นมายางแห่งนรกลดลงด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า หวังห้าวหรานเห็นว่าเย็นมายางแห่งนรกทนได้ไม่นาน เลยถามฉันว่าถ้าตามความเร็วนี้ อีกมากสุดหนึ่งชั่วโมง บอสจะถูกฆ่า เราจะลงมือตอนไหน ฉันบอกเขาว่าไม่ต้องรีบ ในเมื่ออาจารย์เย่ให้เรานำทหาร หัวใจของจักรพรรดิมาด้วย แน่นอนว่าต้องมีประโยชน์ของมัน คิดได้ดังนั้น ฉันก็เรียกราชารักซัสและราชินีเอลน้ำแข็ง ออกมา หวังห้าวหรานเห็นฉันเรียกบอสสองตัวออกมาทันที ตกใจจนพูดว่าเธอยังเป็นนักเรียกด้วยเหรอ มีอะไรที่เธอทำไม่ได้บ้าง ฉันอธิบายให้หวังห้าวหรานฟังสั้นๆ ว่ามันเป็นแค่ skill จากอุปกรณ์ แล้วสั่งการสิ่งที่เรียกออกมาว่า พวกเธอไปสำรวจเมืองร้างแห่งนี้ หาสถานที่ที่น่าสงสัย ส่วนฉันยังคงซ่อนตัวอยู่ในอาคารร้าง สังเกตสถานะของเย็นมายางแห่งนรก ผ่านไปสิบกว่านาที ฉันเห็นเย็นมายางแห่งนรกแล้ว มีสัญลักษณ์ค่าตัดสินปรากฏบนหัวของมัน แปลว่าระดับพลังชีวิตของบอสโลกตัวนี้ ลดลงต่ำกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ฉันสามารถฆ่ามันได้โดยตรง และในตอนนั้นเอง ใต้พื้นดินที่เย็นมายางแห่งนรกเหยียบอยู่ มีควันดำบางๆลอยขึ้นมา เย็นมายางแห่งนรกที่ถูกโจมตีมาตลอด ทันใดนั้นก็เข้าสู่สถานะคลุ้มคลั่ง มันล้างผลกระทบเชิงลบทั้งหมดบนร่างกาย พร้อมกันนั้นคุณสมบัติทั้งหมดก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก การระเบิดพลังกระทันหันของเย็นมายางแห่งนรกทำให้หมอไม่ทันตั้งตัว ส่งผลให้อัศวินที่ยืนแนวหน้าถูกเจาะทะลุ รูปขบวนของสมาคมมังกรบินแตกกระเจิง เย็นมายางแห่งนรกบุกเข้าไปในฝูงชน และฆ่าฟันอย่างบ้าคลั่ง เพียงชั่วพริบตา สถานการณ์พลิกผันทันที รูปขบวนของสมาคมมังกรบินถูกทำลาย มีผู้บาดเจ็บล้มตายนับไม่ถ้วน นักรบอาชีพหลายคนถึงกับทิ้งเพื่อนร่วมทีมหนีออกจากสนามรบ เมวันฟงเห็นรูปขบวนของสมาคมมังกรบินแตกกระจาย ทันใดนั้นตะโกนดังลั่นก่อนลอยขึ้นไปในอากาศ หนังสือสีเขียวเล่มนั้นเริ่มพลิกอย่างบ้าคลั่ง รอบตัวเมวันฟงเต็มไปด้วยพลังเวทที่น่าสะพรึงกลัว ท้องฟ้าค่อยๆรวมตัวเป็นเมฆพิษสีเขียว เมืองร้างทั้งเมืองเริ่มเต็มไปด้วยพิษ หวังห้าวหรานจ้องมองเมวันฟงที่ยืนอยู่บนที่สูง พูดด้วยความตื่นเต้นว่านี่มันท่าไม้ตาย หรือเขาจะใช้คาถาต้องห้ามสายพิษ จางหยวนเราต้องรีบ หวังห้าวหรานยังพูดไม่จบ ก็เห็นเย็นมายางแห่งนรก ทันใดนั้นเคลื่อนตัวไปด้านหลังเมวันฟง อ้าปากกว้างเต็มที่ กัดหัวของเมวันฟงขาดในคำเดียว คนของสมาคมมังกรบิน เห็นเมวันฟงถูกฆ่า แตกกระเจิงทันที ทุกคนทิ้งเกราะทิ้งอาวุธหนีออกจากเมือง นรก เย็นมายางแห่งนรกเคี้ยวหัวของเมวันฟงในอากาศ เปลวไฟที่ล้อมรอบตัวมันค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีเขียว ดูเหมือนมันดูดซับพลังของเมวันฟง และวิวัฒนาการได้คุณสมบัติพิษ ฉันเห็นฉากนี้แล้วไม่รอช้าอีกต่อไป เปิดใช้พลังพิสูจน์ครอบคลุมเย็นมายางแห่งนรก ดาบชิเซียวพุ่งว่าผ่านไป ตัดหัวของเย็นมายางแห่งนรกขาดถึงฉันจะสำเร็จในการใช้ผลฆ่าตัดสินแต่กลับไม่ได้รับแจ้งเตือนการฆ่าตอนนั้นหวังห้าวหรานร้องอุทานเห็นเพียงเย็นมายางแห่งนรกหัวของมันยังลอยอยู่ในอากาศดวงตาคู่หนึ่งจ้องมาที่เรานิ่งๆวินาทีต่อมาดวงตาของเย็นมายางแห่งนรกเปล่งแสงสีเขียวฉันเห็นดังนั้นก็รู้สึกหนาวในใจรีบขยับไปยืนบังหน้าหวังห้าวหรานเสียงตูมดังขึ้นดวงตาของเย็นมายางแห่งนรกยิงแสงสีเขียวสองสายเจาะทะลุอาคารทั้งหลังในพริบตาดึงร่องยาวบนพื้นดินท่ามกลางซากปรักหักพังหวังห้าวหรานมองฉันที่ยืนบังหน้าเขาด้วยความไม่อยากเชื่อฉันเก็บดาบชิเซียวและโล่จ้าลู่ที่บังหน้าตัวเองเข้าไปในช่องว่างพิสูจน์แล้วพูดกับเฉินเซิงว่าถ้าฉันไม่มีโล่ชั่วคราวเมื่อกี้และต้านทาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้การโจมตีเมื่อกี้คงฆ่าฉันได้จากนั้นฉันใช้ตานรกกับเย็นมายางแห่งนรกอีกครั้งคราวนี้ตานรกให้ข้อมูลเพียงเล็กน้อยฉันถึงกับมองไม่เห็นคุณสมบัติของมันรูม่านตาของฉันหดตัวเล็กน้อยรีบตะโกนบอกหวังห้าวหรานว่าให้มันกลายเป็นนรกเดี๋ยวนี้รีบไปคำพูดยังไม่ทันจบฉันใช้ดาบชิเซียวและโล่จ้านลู่โจมตีเย็นมายางแห่งนรกสร้างโล่ชั่วคราวให้ตัวเองหนึ่งชั้นแล้วพาหวังห้าวหรานหนีออกจากที่นี่ขณะที่ฉันลากหวังห้าวหรานออกไปมีแสงเลเซอร์สองสายยิงทะลุจุดที่เราอยู่เมื่อครู่ละลายพื้นดินทันทีวินาทีต่อมาเย็นมายางแห่งนรกทนการชะลอของพลังพิสูจน์ฉันได้ด้วยความเร็วที่เหนือกว่าฉันและหวังห้าวหรานพุ่งมาหาเราพร้อมทิ้งรอยเพลิงไว้ด้านหลังทุกที่ที่เย็นมายางแห่งนรกผ่านเผาทุกอย่างเป็นจุนฉันหันกลับมามองเย็นมายางแห่งนรกที่เข้ามาใกล้อย่างรวดเร็วหยุดลงโดยไม่ลังเลหันกลับไปเรียกดาบชิเซียวโล่จ้าลู่และดาบบินแปดเล่มเริ่มโจมตีเย็นมายางแห่งนรกด้วยความถี่สูงพยายามกระตุ้นคำสาปที่มีประโยชน์น่าเสียดายครั้งนี้เทพีแห่งโชคไม่ได้อยู่ข้างฉันไม่นานเย็นมายางแห่งนรกก็พุ่งมาถึงหน้าฉันฉันคิดในใจโล่ชั่วคราวจากจ้าลู่ที่ลด damage เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสัญชาตญาณป้องกันการโจมตีครั้งต่อไปฉันน่าจะทนได้ไม่จำเป็นต้องใช้เสื้อคลุมดาวเทพทันใดนั้นมีเสียงดังมาจากด้านหลังจากนั้นฉันพบว่าตัวเองถูกเงามืดขนาดใหญ่ปกคลุมวินาทีต่อมามังกรแดงตัวหนึ่งบินผ่านเหนือหัวชนเย็นมายางแห่งนรกกระเด็นออกไปรูม่านตาของฉันหดตัวอย่างแรงตกใจหันกลับไปเห็นหวังห้าวหรานหายใจหอบค่ะยิ้มให้ฉันแล้วบอกว่าจางหยวนมันคือความลับสุดยอดของฉันเท่ไหมหวังห้าวหรานยังโชว์เท่ไม่ถึงกี่วินาทีมังกรแดงตัวนั้นถูกปีศาจหินนรกกดลงกับพื้นเย็นมายางแห่งนรกอ้าปากกว้างกัดไปที่คอมังกรแดงทำให้มังกรแดงร้องโหยหวนอย่างน่าสังเวชสีหน้าของหวังห้าวหรานเปลี่ยนไปเล็กน้อยพูดว่าเรดและบอสตัวนั้นต่างกันเกินไปมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของบอสตอบสนองทันทีด้วยการใช้พลังพิสูจน์ครอบคลุมเรดถ่ายทอด buff ทั้งหมดของตัวเองให้กับมังกรแดง ด้วยบัฟจากพลังพิสูจน์มังกรแดงหลุดจากการจับกุมของเย็นมายางแห่งนรกทันทีตบเย็นมายางแห่งนรกด้วยกรงเล็บจนล้มลงแล้วอ้าปากกัดกลับคราวนี้ถึงตาเย็นมายางแห่งนรกที่ร้องโหยหวนมันพยายามฉีกเนื้อของมังกรแดงอย่างแรงแต่ด้วยพลังพิสูจน์ของฉันพลังชีวิตของมังกรแดงฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องพอทนความเสียหายจากเย็นมายางแห่งนรกได้หวังห้าวหรานทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจพูดว่าเรดกดบอสได้แล้วฉันพูดอย่างเงียบๆว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นเย็นมายางแห่งนรกตัวนี้ไม่ใช่บอสธรรมดาแถมมันยังแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆถึงมีฉันช่วยมังกรแดงก็แค่ถ่วงเวลาได้ชั่วครู่เดี๋ยวก็จะถูกหักหลังกลับมาสีหน้าของหวังห้าวหรานเปลี่ยนไปเล็กน้อยถามว่าเราจะทำยังไงต่อจากนั้นฉันหยิบหัวใจของจักรพรรดิออกมาให้หวังห้าวหรานเมื่อกี้สิ่งที่ฉันเรียกออกมาแจ้งว่าพวกมันพบพลังงานผิดปกติในส่วนลึกของเมืองร่างจริงของบอสอาจอยู่ที่นั่นฉันต้องอยู่ที่นี่ช่วยมังกรแดงต่อสู้กับบอสนายพาหัวใจของจักรพรรดิไปจัดการร่างจริงของบอสหวังห้าวหรานรับหัวใจของจักรพรรดิมองมังกรแดงที่ยังสู้อย่างดุเดือดดวงตากลายเป็นแน่วแน่แล้วบอกฉันว่าโอเคนายต้องทนให้ได้นะถ้าถึงวินาทีสุดท้ายฉันยังไม่กลับมานายขี่เรดหนีไปจากที่นี่อย่าคิดแย่แบบนั้นราชารักษัตริย์และราชินีเอลน้ำแข็งจะช่วยหวังห้าวหรานไม่พูดอะไรเพิ่มเก็บหัวใจของจักรพรรดิเข้าในช่องเก็บของวิ่งอ้อมเย็นมายางแห่งนรกไปยังส่วนลึกของเมืองส่วนฉันเรียกดาบบินทั้งหมดที่ฉันควบคุมได้ช่วยมังกรแดงต่อสู้กับเย็นมายางแห่งนรกเมื่อดาบบินของฉันเข้าร่วมสนามรบมังกรแดงได้เปรียบทันทีเย็นมายางแห่งนรกถูกตีถอยหลังไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันบนตึกสูงที่พังทลายในเมืองร้างเย่ชิงซงยืนอยู่บนเหล็กเส้นที่ยื่นออกจากกำแพงมองฉันและหวังห้าวหรานที่แยกกันไปอย่างสงบพึมพำกับตัวเองไม่นึกว่าสองเด็กนี่ครั้งแรกที่ร่วมมือจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้เกินความคาดหมายของฉันจริงๆดูท่าไม่ต้องให้ฉันลงมือแล้วพวกเขาจัดการบอสได้เองเด็กๆมีเรื่องของเด็กๆฉันก็ทำเรื่องของฉันเย่ชิงซงหยิบน้ำเต้าสุราจากเอวดื่มเข้าไปเต็มอึกจากนั้นพุ่งไปข้างหน้าอย่างกระทันหันพื้นที่ด้านหน้าบิดเบี้ยวแล้วมีมือสีขาวนวลยื่นออกมาจากช่องว่างที่บิดเบี้ยวจับน้ำเต้าสุราของเย่ชิงซงแล้วบีบแตกวินาทีต่อมาปีศาจหญิงร่างเพรียวเดินออกจากช่องว่างที่บิดเบี้ยวมองเย่ชิงซงด้วยสายตาเย็นชาถ้าฉันเห็นปีศาจหญิงคนนี้จะพบว่าปีศาจหญิงคนนี้หน้าตาคล้ายแม่ของฉันเย่ชิงซงเห็นผู้มาเยือนดวงตาเผยความกดดันเล็กน้อยยิ้มแล้วพูดว่าไม่นึกว่าจะเป็นปีศาจระดับดยุคพวกเธอตั้งใจจัดการฉันชัดๆแต่หลังจากจางหยวนเข้ามาในเมืองเธอดูเหมือนจะสนใจเขาเป็นพิเศษเธอกับเขามีความสัมพันธ์อะไรกันไม่เกี่ยวกับนายปีศาจหญิงพูดเบาๆรวบรวมแส้ยาวที่มีหนามในมือตวัดไปที่เย่ชิงซงอย่างแรงเย่ชิงซงหัวเราะเบาๆคว้าแส้ที่ตวัดมาด้วยมือเดียวสายตาค่อยๆเย็นชาลงถ้าเธอไม่พูดอย่าหาว่าฉันฆ่าเธอเลยนะนายควรห่วงตัวเองมากกว่า ครั้งนี้เป็นกับดักที่เตรียมไว้ให้เธอโดยเฉพาะ ปีศาจที่จัดการนายไม่ได้มีแค่ฉันคนเดียว ปีศาจหญิงแค่นเสียงเย็น แส้ในมือกลายเป็นงูพิษทันที พันรอบตัวเย่ชิงซงอย่างรวดเร็ว วินาทีต่อมาพื้นที่รอบเย่ชิงซงแตกออกเป็นรอยร้าว ดูดเขาเข้าไปทันที แผนสำเร็จ เย่ชิงซงถูกส่งไปยังนรกแล้ว ทุกท่านเริ่มลงมือได้ ปีศาจหญิงพูดกับความว่างเปล่าอย่างเรียบๆ กวาดตามองฉันด้านล่าง หยุดอยู่ในอากาศครู่หนึ่ง จากนั้นก็ถูกส่งออกไป ฉันในเมืองเหมือนสัมผัสอะไรได้ หันไปมองจุดที่ปีศาจหญิงหายไป ขมวดคิ้วเล็กน้อย รู้สึกชัดเจนว่าเมื่อกี้มีคนจ้องฉัน ตอนนั้นเย็นมายางแห่งนรกส่งเสียงคำรามด้วยความโกรธ พื้นดินทั้งหมดเริ่มสั่นสะเทือน ความสนใจของฉันถูกดึงกลับมา เห็นเพียง เย็นมายางแห่งนรกมีเปลวไฟสีเขียวล้อมรอบอีกครั้ง หัวใจรู้สึกถึงลางร้ายทันที รีบตะโกนว่ามังกรแดงหลบเร็ว มังกรแดงที่ยืนขวางและสู้กับเย็นมายางแห่งนรก ได้ยินคำสั่งของฉัน หางว่างทันที ลมแรงพัดพามันบินขึ้นสูง เย็นมายางแห่งนรกก็ลอยขึ้นตาม แรงที่ล้อมด้วยเปลวไฟสีเขียว พุ่งเข้าใส่หัวใจของมังกรแดงอย่างแรง ตอนนั้นมังกรแดงหลบไม่ทันแล้ว ฉันเห็นดังนั้นก็เรียกดาบชิเซียวมาข้างตัว จับด้ามดาบด้วยมือเดียว แล้วใช้ skill ดาบผีความเร็วเทพ ความเร็วเพิ่ม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ดาบชิเซียวกลายเป็นแสงพาฉันไปถึงหน้ามังกรแดง จากนั้นฉันดึงโล่จ้าลู่จากช่องว่างพิสูจน์ วางไว้หน้าตัวเอง ใช้การป้องกัน เสียงดังเมื่อโล่ป้องกันได้สมบูรณ์ โล่จ้านลู่ป้องกันการโจมตีของเย็นมายางแห่งนรกได้อย่างสมบูรณ์ แล้วแสงดาบสีน้ำเงินว่าผ่าน มือของเย็นมายางแห่งนรกถูกตัดขาด เลือดพิษพุ่งออกมามากมาย มังกรแดงตอนนั้นก็พ่นลมหายใจมังกรออกมา เปลวไฟที่บ้าคลั่ง กระแทกใส่ร่างของเย็นมายางแห่งนรกอย่างแรง เสียงตูมดังขึ้น ลมหายใจมังกรที่ทรงพลังเจาะทะลุพื้นดิน เมืองร้างทั้งเมือง ตกอยู่ในทะเลเพลิงในพริบตา ฉันจับกรงเล็บของมังกรแดงด้วยมือเดียว จ้องไปที่ทะเลเพลิงด้านล่างอย่างแน่วแน่ ดาบบินล้อมรอบมังกรแดง ยังไม่มีแจ้งเตือนการฆ่าบอส วินาทีต่อมา เห็นเงาดำปรากฏในทะเลเพลิง และร่างกายยังขยายตัวอย่างรวดเร็ว รูม่านตาของฉันหดตัวอย่างแรง รีบพลิกตัวขึ้นไปบนหลังมังกรแดง มังกรแดงบินสูงขึ้นอีก มังกรแดงสั่นสะเทือนอีกครั้ง ปีกคู่ยกตัวขึ้นสูง จากนั้นเย็นมายางแห่งนรกพุ่งออกจากทะเลเพลิง ร่างกายยังขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ยกมือคว้าตัวมังกรแดงบนท้องฟ้า เหมือนใช้พลังฟ้าสะเทินดิน ในขณะเดียวกัน หวังห้าวหรานก็อยู่กับราชารักษัสและราชินีเอวน้ำแข็งช่วย พบร่างจริงของบอสในส่วนลึกของเมือง ลูกเนื้อระดับ ห้าสิบ ที่ลุกไหม้ด้วยเปลวไฟทั้งตัว ลูกเนื้อนี้ถึงจะเล็กกว่าเย็นมายางแห่งนรก แต่ในสายตาของหวังห้าวหราน ลูกเนื้อนี้ยังคงแผ่ออร่าอันตรายทั่วร่าง พบร่างจริงของบอยส์ หวังห้าวหรานหันไปมองท้องฟ้าสูง ที่ฉันและมังกรแดง พยายามหลบการจับกุมของเย็นมายางแห่งนรก สูดหายใจลึก แล้วหยิบหัวใจของจักรพรรดิและพลังพิสูจน์ของตัวเอง หันไปมองลูกเนื้อที่ลุกไหม้ ดูท่าเราต้องรีบตัดสินที่นี่แล้ว ราชารักษัตริย์และราชินีเอวน้ำแข็ง เข้าสู่สถานะต่อสู้ทันที หลังจากเย็นมายางแห่งนรกขยายใหญ่ แม้แต่ทหารบนกำแพงเมืองเกียวโตก็ยังมองเห็น นั่นอะไรกันสัตว์ประหลาดตัวใหญ่จัง ดูสิ เหมือนมีคนขี่มังกรสู้กับสัตว์ประหลาดนั่น ใครมีกล้องส่องทางไกลบ้าง ไกลเกินไปฉันมองไม่ชัด ขณะที่ทหารมุงดู การต่อสู้ของฉันกับเย็นมายางแห่งนรก นักรบอาชีพบางคนจากสมาคมมังกรบินหนีมาถึงกำแพง ตะโกนดังลั่นว่า บอสโลกระดับ เจ็ดสิบ กลายเป็นสัตว์ประหลาดนรก อะไรนะสัตว์ยักษ์ย้ายนั่นคือบอสนรก หรือนรกจะรุกรานอีกครั้ง รีบเปิดปืนใหญ่หน้ากากช่วยวีรบุรุษคนนั้นต่อสู้กับบอสนรก เมื่อผู้รอดชีวิตจากสมาคมมังกรบินนำข่าวว่าบอสโลกกลายเป็นนรก ประตูตะวันตกของเกียวโต ส่งเสียงเตือนภัยดังลั่นทันที ทหารบนกำแพง เก็บอารมณ์ดูสนุกทันที รวมตัวกันด้วยความเร็วสูงสุด เตรียมพร้อมออกไปรบ Anytime ช่องปืนบนกำแพงเปิดออก ปืนใหญ่หน้ากากยื่นออกจากกำแพง เล็งไปที่เย็นมายางแห่งนรกที่อยู่ไกลๆ ประตูตะวันตกของเกียวโตเข้าสู่สถานะสงครามทันที ชั้นบนหลังมังกร สังเกตเห็น ปืนใหญ่บนกำแพงเมืองเกียวโตไกลๆเริ่มทำงาน รู้ทันทีว่าเมืองเกียวโต ค้นพบสัตว์ประหลาดนรกตัวนี้แล้ว รีบสั่งมังกรแดงว่ามังกรแดงพุ่งลงพื้น มังกรแดงที่สู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับฉันมาระยะหนึ่ง ตอนนี้เชื่อใจการตัดสินของฉันเต็มที่ มันพุ่งลงสู่ทะเลเพลิงด้านล่างโดยไม่ลังเล เย็นมายางแห่งนรกคำรามโกรธเกรี้ยวคว้าตัวมังกรแดง และในตอนนั้น เสียงสง่างามดังมาจากประตูตะวันตกของเกียวโต ยิง ปืนกำจัดมารยิงเลเซอร์น่าสะพรึงกลัวออกมา เจาะทะลุเย็นมายางแห่งนรกสูงร้อยเมตรในพริบตา ร่างท่อนบนของมันถูกเลเซอร์ระเบิดเป็นเสี่ยงๆ บริเวณที่เลเซอร์ผ่านพื้นที่บิดเบี้ยวเล็กน้อย พลังทำลายล้างน่ากลัวมาก ร่างท่อนล่างของเย็นมายางแห่งนรกทรุดลงในทะเลเพลิง ถึงแม้บริเวณบาดแผลของเย็นมายางแห่งนรกยังมีเนื้อใหม่งอกออกมา การฟื้นคืนชีพเป็นแค่เรื่องของเวลา แต่ตอนนี้ฉันมีเวลาช่วยหวังห้าวหรานแล้ว ฉันเปลี่ยนไปใช้มุมมองของราชารักษัสทันที เห็นราชารักษัสและราชินีเอลน้ำแข็ง ถูกหนวดน่ากลัวของลูกเนื้อที่เหมือนสมองพันไว้ หวังห้าวหรานที่เต็มไปด้วยเลือดจับดาบใหญ่ด้วยสองมือ คำรามแล้วกระโดดขึ้น แทงดาบลงไปที่ลูกเนื้อที่ถูกแช่แข็งอย่างแรง ดาบยักย้ายเจาะผ่านน้ำแข็งเข้าไปในลูกเนื้อ ลูกเนื้อส่งเสียงร้องโหยหวนแหลม แล้วระเบิดทันที ทำให้หวังห้าวหราน ราชารักษัตและราชินีเอลน้ำแข็ง กระเด็นออกไป ราชารักษัตตายแล้ว ราชินีเอลน้ำแข็งบาดเจ็บสาหัสกลับสู่ช่องเรียก ทันทีที่ฉันเสียมุมมองของราชารักษัตได้รับข้อความสองข้อ หัวใจเต้นแรงขึ้นทันที เมื่อเห็นในแผงทีมว่าหวังห้าวหรานยังมีชีวิตอยู่ ก็โล่งใจ แล้วมองไปที่ครึ่งร่างของเย็นมายางแห่งนรก ที่นอนอยู่ในเมืองร้าง ตอนนี้บนหัวของเย็นมายางแห่งนรกมีไอคอนค่าตัดสินอีกครั้ง คราวนี้จะจบได้จริงๆ ฉันใช้ดาบชิเซียวโดยไม่ลังเล แทงทะลุครึ่งร่างของเย็นมายางแห่งนรก ฆ่าเย็นมายางแห่งนรกที่เสื่อมสภาพสำเร็จ ค่าประสบการณ์บวก ยี่สิบ ล้าน ได้รับอาวุธระดับตำนานดาบยักษ์ย้ายเย็นมะ ได้รับเสื้อคลุมระดับตำนาน เสื้อคลุมเย็นมะ ความคิดของราชานรก คุณสมบัติบวก เจ็ดร้อยสิบห้า คุณสมบัติเพิ่มขึ้น เจ็ดร้อยสิบห้า เมื่อเย็นมายางแห่งนรกถูกฆ่า แสงสีทองพุ่งออกจากร่างฉัน level up เป็น สามสิบเอ็ด ทันที แต่ฉันไม่มีเวลาดูรางวัลจากบอส รีบไปกับมังกรแดงที่ส่วนลึกของเมือง พบหวังห้าวหรานที่ถูกฝังใต้กองหิน แล้วเปิดพลังพิสูจน์ครอบคลุมหวังห้าวหรานทันที ใช้พลังพิสูจน์ฟื้นฟูพลังชีวิตให้หวังห้าวหราน การหายใจของหวังห้าวหรานค่อยๆ สม่ำเสมอ มังกรแดงเห็นดังนั้น ถูแขนฉันด้วยหัวอย่างขอบคุณ แล้วกลายเป็นแสงแดงหายไปในร่างหวังห้าวหราน ฉันรู้สึกได้เร็วๆ นี้ว่าพลังชีวิตของหวังห้าวหรานแข็งแกร่งขึ้นมาก ไม่นานหวังห้าวหรานก็ลืมตา เห็นฉันกำลังตรวจอุปกรณ์ข้างๆ ถามว่าบอสตายแล้วเหรอ ได้อุปกรณ์ระดับตำนานสองชิ้น แล้วฉันวาง อุปกรณ์ระดับตำนานสองชิ้นไว้หน้าหวังห้าวหราน สองชิ้นนี้เราแบ่งกันคนละชิ้น นายเลือกก่อน หวังห้าวหรานลุกขึ้น ดูดาบยักษ์ย้ายสีแดง และเสื้อคลุมสีแดงตรงหน้า อาวุธระดับตำนานดาบยักษ์ย้ายเย็นมะพลังโจมตีบวก สามพัน พลังบวก หนึ่งหมื่น อุปกรณ์ระดับตำนาน เสื้อคลุมเย็นมะได้รับต้านทานไฟ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผู้สวมใส่สามารถเรียกเย็นมายางแห่งนรกมาช่วยสู้ หลังเย็นมายางแห่งนรกตาย จะฟื้นฟูในเสื้อคลุมเอง